มาตลาดปลายังไม่ได้กินโอโทโร่เลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่ทองพาไป
พาไปไหนวะ
เนี่ยกูว่าอันนี้ก็ได้แล้วเราก็ไปเอากล้องไหนดี
พันห้าเหรอ เลือกเลย โยนกันไปโยนกันมา มึงเลือกอะจบละ
This one? โอเค
อันเนี้ยสองพันห้าใช่ป่ะสี่ร้อยห้าสิบแถวนั้นสี่ร้อยสี่ อ่ะตีไปหกร้อยอ่ะชิมเลย มีสองเนื้อแน่ๆที่เรามองเห็นก็คือมีติดมันกับไม่ติดมัน โซยุไทยสไตล์ อืมไอโดโซ นะครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม วาซาบิอร่อยวะ
อ้าว
ไม่ไม่ปลามันอร่อยอยู่แล้วไงวาซาบิดีอะแต่ว่าถ้าเกิดใครติดเรื่องแบบขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิซองที่ไทยมันก็อีกเรื่องหนึ่งสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม อือหืออือหืออือหือ
เป็นไงวะ
อร่อยวะ ใครมาครับพิกัดร้านนี้คือเดินตามป้าย ถ้ามาถึงป้ายคุโรมงใช่ไหมเดินตรงมาเลี้ยวขวา แล้วตรงมาเจออีกแยกหนึ่งร้านก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งหากันเอง ก่อนจากกัน